ก็สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน นี่เลย ที่เราจะมาตีนี่ ปกติผมเป็นคนตีบวกแล้วจะไม่อัดนะ แต่อันนี้คือว่ามันเยอะจริงๆคือตีตัวแรกเลยก็ว่าได้ครับ ถ้าติดคือมันฟุกมากเลยผม ถ้าตีติดถือว่าผมคุ้มมากๆ ผมซื้อมาสี่ตัวนะ ตีขึ้นบวก4ได้เลยนะฮะ แล้วผมก็ซื้อมาอีก2ตัวเป็นบวก2แต่2ตัวล่างเนี้ย ผมซื้อมาเหมือนแบบเป็นกันแตกไง มันเห็นเขามาขายแค่99ล้านนะครับ ผมเลยต้องซื้อมา เผื่อมันไม่ติด เผื่อเป็นการแตกนะ คือเอาง่ายๆคือกันแตกนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าติดหรือไม่นะ เพราะว่าผมตีมาคือมันติดตลอดเลย1บวก1 2บวก1 3บวก1มันก็ติด4ให้ผมเลยนะ แต่นี่ผมเพิ่ง70หมาดๆอาจจะเป็นของขวัญของผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปรับรางวัลกัน รับตังค์กันหน่อย ได้เท่าไหร่เอ่ย 20 ล้านนะครับ กับนี่3ท็อป3แต่ทุกปีนะฮะ ก่อนอื่นเลย แก้ดวงไปก่อน แก้เคล็ดไปก่อน นี่เลยคือของรางวัล ตอนแรกผมจะไม่สะสมนะ แต่ว่าผมก็สะสมดีกว่า อันนี้คือของรางวัลจาก 65 ถึง 70 นะครับ คือนี้ผมเก็บมาเรื่อยๆ จริงๆผมเป็นคนไม่ขี้เก็บหรอก นะเปิดแต่นี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วพอดีมันติดพอดีด้วยว่าเอาไว้เปิดดองเล่น เริ่มเลย อย่าเสียเวลาไม่ต้องลุ้น ของฟรี ของฟรีเลย เอาอะไรก่อนดี ท็อป100ของฟรี ไม่เคยหวังเลยว่ามันจะมา XI นะครับ ไม่เคยหวังเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่เลยเบส06ครับ ท็อป10ตัวแรกเป็นไร ไม่หวังฮะ06อะไรดีวะ ผมก็เล่นไม่เป็นด้วยเลย อะไรดีอะ06หรอ06อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรวะ06 summer อะ season อะผมไม่รู้อะ ก็อ่ะ ไปแล้วกัน นี่ไง ตอเลส มันได้มาแล้วว่ามันต้องให้ผมเว้ย ต้องให้แน่ๆเลย อันนี้อะไร08แดงกับรีเจนเหรอ เอาไปเลย ถ้าตอนเลสมาอีกนี่คือโคตรสุดยอด 70,000 <coughs> หลักแสนเนี่ย แสนยังไม่ให้เลย โอ้โห เราคนเรา อันนี้คืออะไรอ่ะ All Star 14W ก็คือ คนที่แบบเล่นดีๆเหรอ ไม่แน่ใจนะ เอาไปทีละแพ็คละกันตัวละหมื่น คือมันมาไม่ถึงแสนเลยเว้ย ที่เปิดมา เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย มิเกล มิเกล มาทำไม กลับบ้านไป เฮ้ย What the เฮ้ย มันแสนไม่มา ล้านไม่มา แม่งมาที40 ล้าน เย็ดเค ไม่ต้องซื้อเลย ปั้นเลย นะ มันมาได้ไงวะ เดี๋ยว นี่เลย ให้เพื่อนมันดูนิดนึง <laughs> พอดีว่า เปิดเบส60ไว้ทีเด็ดเลย เพราะว่าแบบเพื่อนกับพี่ผม3คนเนี้ยเปิดได้มาแล้ว คือว่าผมก็ ตอนนี้ผมมีอีกตัวหนึ่งอะ ได้07 top 10มาเนี้ย ผมไม่สนใจเลย มีเพื่อนเปิดได้แลมพาร์ด พี่เปิดได้วิดิก เพื่อนเปิดได้สไลเดอร์ XI นะ มันต้องมามั่งเว้ย อย่าไปน้อยหน้าเขา อันนี้มี10ใบอะ top 10อันนี้50อันนี้ก่อนแล้วกัน แปลกพวก กดไปที่เลข1ฮะ มันจะได้บวก5แน่นอน ฮะ ดูหน้ามัน หน้ามันคิดถึงหนังฝรั่งเรื่องอะไรสักอย่าง ไอตัวดำๆ ปากใหญ่ๆ เซ็ตเค มันมาหลักหมื่นอีกแล้วว่ะ เฮ้ย อันนี้ท็อป06เหรอ แต่มันเป็นแดงอ่ะ มันคืออะไรอ่ะทำไมแดงอันนี้ม่วงคืออะไรวะ เบส106นักเตะ2010คืออะไรวะ อันนี้มันแดง เฮ้ย อย่าสนใจ ขอเปิด5ใบก่อน5ใบแรก 5ใบหลังผมเปิด auto เลย บัฟเขาให้บวก2นี่คือของรางวัลกูอัพเวลแทบตายนะครับ แทบตาย กูได้ของรางวัลคือ40,000บ้าเหรอ เฮ้ย ทำเป็นเล่น แสนก็ไม่มา เฮ้ย ถึงมาทีเดียวแบบเมื่อกี้ เย็ดแค่40,000หมดอารมณ์แล้วผมกด auto เลยแล้วกัน บวก2รัวๆไป อ่ะ บวก2รัวๆไปตอติฮะ เฮ้ย บวก4สไลเดอร์ เฮ้ย เฮ้ย อ้าว มีตัว ผมตีแน่นอน ผมตีแน่นอน ผมเป็นคนชอบตีเล่นมาก เปิดนี้แก้เคล็ดก่อนแล้วกันผมดูมันกากๆกันไม่รู้อ่ะ ผม ขอปีแล้วได้ที่ไม่ใช่07แล้วกัน เมื่อกี้เปิดเลข1ไม่ดีอะ ดาวผมเปิดแล้วไม่ดีอะ เปิด อุ้ยเมสซี่เฮ้ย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 ทำไมไม่มา 14W ทำไมไม่มีเอ้ยไม่มาแบบ 14W วะเฮ้ย พระเจ้าจอร์จ เจ้าจอร์จ โอ้โหยังกับโรบินเฮ้ยผมมีบวกแล้วผมเอาไปยัดบวก1ดีกว่า อีกตัวหนึ่งอะไรครับเมื่อกี้เราเปิดกลางๆอีกแล้วเปิดตรงปอปามั่งฮะ บัฟ เขาเอ้ย เฮ้ยสูตรนี้ได้ว่ะเฮ้ย สูตรนี้ได้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมได้เยอะแล้วเนี่ย โอ้โห มันไม่มาหรอกกดไปเถอะ น้ำเมื่อกี้เราปอปาเรามาดอเด็กมั่งนะครับ มึงเอาตะกะนี้มาจากไหนเนี่ยดอเด็กมั่ง ตำนานเลย ไม่หวังอะไรเลยตำนานเลยหรือไม่เอา07ก็ได้ โด08ยังดีมันยังแบบเป็นล้านน่ะเอาไอวิโก้ พูดไม่ออกฮะเขาคืออะไรครับเขาคือใคร ช่างมันแล้วกัน หลวงจีน เหลือ3ใบอ่ะ ช่างมัน ตีไปเลยเมื่อกี้เราเปิดเริ่มต้นใหม่ดิ สระเอ โบะเฮ้ย สระเอ สระเอมาอ่ะปอปลาเริ่มมาปอปลา เมื่อกี้ดอเด็กแม่งกากอย่าไปเปิดมันปลาปลาปอปลาปึ๊บ เฮ้ย สระอี ปลาไปปลาปลาแล้วปั๊บ จากร้านมาผมค่อยภูมิใจที่สระเอไปแล้วพอพานแล้วกัน พอพาน โหโคตรกุ่ยอ่ะพอพานอย่าไปเปิดนะดอเด็กกับพอพานอย่าเปิดเลย เลข8เลข8โบะ โหลุ้นสนานเลยเชี่ยนึกว่าแสงออกขอควายเลยแล้วกัน เลข8ก็ไม่ดีนะ โอเคฮะมีหลักๆเลยมีเดี๋ยวผมเปิดเลย นี่เลย มี3ใบพอดีเลย สระเอปอปลากับคอควายอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยอ่ะตัวแรก สระเอ รอบิดรอบิด ไป ไอ้เหี้ยหลักพันก็มา หลักพันก็มา โอ้ช่างแม่งกดสีขาวเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นี่อะไรบวก4 40,000ตัวละพันเหรอ โอเบสโอเบสไม่ต้องหวังอะไรมาก โอ้ยไม้ผมหรอก มาผมกดข้างบนเลย top 10นะเว้ย แบบแสงสีม่วงมาก็ดีนะ โบ๊ะ เออเยี่ยม เยี่ยมยอดฮะกระเทียมดอง ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยจริงๆ อ้าวมันก็ถึงคราวของเราแล้ว อ้าวเฮ้ยมันให้พร้อมเลย ผมไม่อยากตีตัวน้อยๆก่อนเลยวะ ลมมายังไงดี ใจไม่ถึงอ่ะแต่มาถึงก็ มันต้องตีมันค้างคาใจมาก เอา แสงสีม่วงมันจะมาไหม ใจนี่จะสั่นแล้วเนี่ยขานี่สั่นแล้ว โอ้ย คุ้มถ้าติดถือว่าคุ้มติดถือว่าคุ้มมาก ก็ไม่คิดที่จะตีมันเลยเนี่ย เก่าใช้โบหนึ่งก็พอ เอา ใกล้ถึงเวลาแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว ช่างหัวบีดมัน บีดแต่พาซวยจริงๆ โอ้ยใจแม่งเต้นแล้วบีดแม่งทำใจกูเต้น มามันน่าไปยังไม่ไป เดี๋ยว หน้ามันหมองอ่ะ จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ ลุ้นเยี่ยวเหนียว ไปพร้อมๆกัน 1 2ไป มาแล้วอุ้ยแสงสีม่วงสีม่วงไหมสีม่วงไหม สีโอ้โห โอ้ เจ็ดเค เฮ้ย กูคืน เฮ้ย ได้บวก3คืน เย็ดแค่ให้กูลุ้นใหม่อีกแล้ว โอเคฮะ เราก็จบไปงี้ เราลาไปเท่านี้